โอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยอัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผมเด็กชายอิบาดุรเราะห์มานดอลเลาะห์ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากไปละหมาดมายัดนะครับที่บ้านเพื่อนของผมนะครับตอนนี้คือ อากาศร้อนมากนะครับลองลองดูอากาศครับร้อนมากเอ๊ะแต่ผมมีตัวช่วยครับนั่นก็คือแฟนของผมเองงั้นมาตามผมกันเลย
ถ้าเธอไม่มีแฟนอะ เราเป็นแฟนให้ได้นะ
เต้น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 และนี่ก็คือแฟนของผมนั่นเองหรือว่าเคล็ดลับที่ผมบอกทุกคนไปเมื่อสักครู่นี้ คือในชื่อเรียกภาษาไทยก็คือพัดลมเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วมารู้จักประโยชน์ของมันกันเลยประโยชน์ของมันก็คือระบายระบายความร้อนของอากาศกลายเป็น ความเย็นได้นะครับก็คือแบบสดชื่นมากเลยนะครับสดชื่นแบบสดชื่นเหมือนเปิดแอร์เลยนะครับและมันก็เป็นลูกลูกครึ่งอัตโนมัตินะครับทีนี้ก็มารู้จักวิธีการใช้พัดลมนี้กันก่อนเลยนะครับปุ่มแรกก็คือปุ่มตรงนี้ เหมือนปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มสตาร์ท คือแค่เอานิ้วไปสัมผัสนะครับไม่ไม่ไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้แรงกดเหมือนพัดลมปกตินะครับนิ้วสัมผัส ฮัลโหล อ๋อลืมเสียบปลั๊กอันนี้อันนี้ไม่ใช่ที่ผลิตภัณฑ์เขานะครับอันนี้ก็คือความฉลาดของผมเอง เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับมา เข้ามาดูใกล้ๆมา นี่ปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่มเหมือนปุ่มสตาร์ท แค่สัมผัสนะครับไม่ต้องใช้แรงกดเนี่ยมันก็จะสตาร์ท มันก็จะเป็นพัดลมนะครับส่วนตรงนี้ก็ปรับได้ว่าจะให้มันหมุนทางซ้ายทางขวา หรือว่าจะให้มันแบบอยู่อยู่นิ่งไม่ต้องหมุนอะไรก็ปรับได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมให้มันไปอยู่ตรงกลางแล้วขึ้นเลยทีนี้มันก็จะอยู่แบบตรงๆแล้วครับ แล้วมาดูปุ่มที่สองนะครับก็คือ speed ปุ่มนี้เขาเขียนว่า speed ก็คือความเร็วความแรงของพัดลมนะครับ เวลากดไปชั้นสามมันก็จะสดชื่นมากกว่าเดิมชั้นหนึ่งมันก็จะสดชื่นแบบสดชื่นน้อยๆชั้นสองก็จะพอประมาณชั้นสามก็จะสดชื่นมาก ส่วนไอ้นี่ time เขียนว่า time ก็คือถ้าเรา ถ้าเราเปิดพัดลมแล้ว กดว่าแล้วเรากดเลขแปดอีกแปดชั่วโมงข้างหน้าพัดลมจะปิดเองโดยอัตโนมัติ แล้วถ้าเราถ้าพัดลมปิดอยู่ แล้วเราไปกดที่ time เนี่ยใหม่ ตอนพัดลมปิด สมมุติว่าผมกดไปแปดชั่วโมง ก็คือมันมีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วก็แปดชั่วโมง ผมปรับเป็นแปดชั่วโมง อีกแปดชั่วโมงข้างหน้าพัดลมจะเปิดเองโดยอัตโนมัติ หรือว่าจะเอาหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าก็ได้นี่หนึ่งชั่วโมงข้างหน้าพัดลมจะเปิดเองอัตโนมัติสองชั่วโมงข้างหน้าเปิดเองอัตโนมัติสี่ชั่วโมงข้างหน้าเปิดเองอัตโนมัติ และแปดชั่วโมงข้างหน้าก็เปิดเองอัตใครที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อไหมตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยนะครับ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับนี่ครับ ถ้าเราตัดสินใจช้าว่าจะไปซื้อช้าของมันจะหมดแล้วครับ ถ้าผมปล่อยคลิปนี้ออกไป อ่ะ สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็คือยี่ห้อฮาตารินะครับ วัสสลาม
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วัสสลาม